ปัจจุบันการรักษาโรคมะเร็งมีความก้าวหน้าอย่างมาก และหนึ่งในวิธีการที่นำมาใช้ก็คือ การใช้ยารักษามะเร็งกลุ่มมุ่งเป้า ซึ่งเป็นยาที่มีประสิทธิภาพสูง แต่มีราคาแพง เนื่องจากต้องนำเข้าจากต่างประเทศ แต่ในอนาคตอันใกล้ ผู้ป่วยมะเร็งจะมีโอกาสได้เข้าถึงยากลุ่มมุ่งเป้า เพื่อรักษาโรคมะเร็งอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม เพราะที่โรงงานผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำริ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ตำบลพลูตาหลวง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีแห่งนี้กำลังจะผลิตเภสัชภัณฑ์ประสิทธิภาพสูงกลุ่มนี้ เพื่อใช้ภายในประเทศไทยด้วยตนเองครับ สวัสดีครับ พบกับผมแก๊ปธนเวชในรายการ PCCMS MED Moment รายการที่จะเป็นพลังขับเคลื่อนเป็นเพื่อนร่วมทางสุขภาพสำหรับทุกคนนะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูไปรู้ไปสัมผัสกับเรื่องราวดีๆ ในรั้วการแพทย์ของวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูเทคโนโลยีการผลิตเภสัชภัณฑ์ประสิทธิภาพสูง ของโรงงานผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำริ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับจะน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวตามผมไปดูเลยครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่กับดร.วัชระ กาญจนกวินกุลนะครับผู้อำนวยการโรงงานผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำริ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับสวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีครับ
ก่อนที่จะให้ท่านผอ.เนี่ยพาเข้าไปดูในโรงงาน อยากจะขอถามถึงที่มาของการเปิดโรงงานแห่งนี้ก่อนครับ
ครับ ครับโรงงานแห่งนี้นะครับชื่อโรงงานผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำรินะครับจัดตั้งอยู่ที่พระตำหนักสิมานมาศอำเภอสัตหีบชลบุรีนะครับตามพระปณิธานขององค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ
ครับ ภารกิจของโรงงานแห่งนี้คืออะไรครับ
ครับภารกิจหลักเลยของโรงงานนี้ก็คือเราจะต้อง ผลิตเภสัชภัณฑ์นะครับที่มีคุณภาพเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ใช้กลุ่มที่เราจะผลิตในกลุ่มแรกๆนะครับจะเป็นเภสัชภัณฑ์รักษาโรคมะเร็งแบบมุ่งเป้าซึ่งต้องเท้าความก่อนว่าประเทศของเราเนี่ยไม่เคยผลิตยารักษาโรคมะเร็งเลยที่เราจะสามารถผลิตยากลุ่มนี้ได้ครับเราจำเป็นที่จะต้องติดต่อไปที่ผู้ผลิตในต่างประเทศนะครับเพื่อ ให้เขาสอน
แล้วจะสามารถรักษามะเร็งชนิดไหนได้บ้างครับ
ตัวยาที่เราเลือกขึ้นมากลุ่มแรกๆก็จะเป็นกลุ่มที่ รักษาโรคมะเร็งตับมะเร็งปอด แล้วก็มะเร็งเต้านมนะครับเพราะว่าเราพบว่าผู้ป่วยที่มาที่โรงพยาบาลของเราเนี่ยก็จะป่วยเป็นโรคพวกนี้มากจากนั้นเราก็พิจารณาถึงเรื่อง ราคาของยาด้วยตัวไหนที่ราคาสูงมากแล้วทำให้ คนไข้ไม่มีกำลังซื้อเราก็เลือกขึ้นมาที่จะผลิตเป็นอันดับแรกๆ
ครับการที่เป็นโรงงานผลิตยาก็จะมีเรื่องของสารเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับความปลอดภัยความเข้มงวดเนี่ยของเรา
ครับ
มีมาตรการเข้มข้นแค่ไหนครับ
ครับการผลิตยารักษาโรคมะเร็งเนี่ยมีความยุ่งยากซับซ้อนสถานที่เนี่ยจะต้องถูกออกแบบขึ้นมาเป็นการเฉพาะนะครับเพื่อให้สามารถควบคุมตัวสารเคมีเนี่ยเอาไว้ในสถานที่ผลิตเท่านั้นไม่ให้ปนเปื้อนไปกับสิ่งแวดล้อมนอกจากนี้เนี่ยยังจะต้อง
อืม
ป้องกันร่างกายของเจ้าหน้าที่ที่ทำงานกับยาตัวนี้ทุกวัน
อา
ไม่ให้เขาได้รับสารสะสม
ในขั้นตอนต่างๆเนี่ยจะแล้วเสร็จประมาณช่วงไหนครับ
ครับในการดำเนินงานของเราเนี่ยจริงๆเราประสบปัญหาเรื่องโควิดเหมือนกันทำให้การเดินทางของเครื่องจักรมาถึง
อืม
ล่าช้ากว่ากำหนดนิดหน่อยนะครับแต่ว่าทางเราก็
ครับ
ยังมุ่งที่จะดำเนินการนะครับผลิตยาให้ได้ในปี 2022 ในระหว่างที่เรารอเครื่องจักรนะครับเราก็ได้ดำเนินการผลิตตำรับโรงพยาบาลใช้ในผู้ป่วยมะเร็งเหมือนกันแต่ไม่ได้เป็นยารักษาโรคมะเร็งก็จะมีตำรับยูเรียครีมที่เราผลิตแล้วก็ส่งใช้ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนื่องจากว่าผู้ป่วยที่
อืม
รับการรักษาโรคมะเร็งเนี่ยที่เขาได้รับยาเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องผิวหนังจะได้รับยากลุ่มนี้
ครับ อาครับแล้วเห็นว่ามีลักษณะของตัวเจลแล้วก็น้ำหอมด้วยใช่ไหมครับ
ครับสำหรับตัวเจลแอลกอฮอล์แล้วก็น้ำหอมเนี่ยจะเป็นโครงการส่วนพระองค์นะครับทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยก็ ส่งเจ้าหน้าที่ รวมไปถึงนักวิจัยนะครับเข้าไปร่วมกับโครงการเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยให้มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้น
ตอนนี้ก็อยากจะเห็นแล้วนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องรบกวนให้ท่านผอ.พาผมไปดูหน่อยนะครับ
ได้ครับ
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่ชั้น2นะครับแล้วก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วครับห้องแรกที่ผอ.จะพามาดูนี่เป็นห้องอะไรครับ
ครับตรงนี้จะเป็นห้องที่เราใช้ในการวิจัยนะครับเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ทั้งผลิตภัณฑ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ในโครงการส่วนพระองค์ด้วยนะครับ
อาครับ
ครับผมนักวิจัยเนี่ยก็จะทำการปรุงตำรับขึ้นมาใหม่ๆนะครับเพื่อที่จะ
ครับ
ได้ของที่ทันสมัยเนาะแล้วก็ตอบโจทย์กับประชาชนนะครับ
อืม
วันนี้ทำตัวเซรั่มมหาหงส์ คุณแก๊ปอยากลองดูไหมว่าทำยังไงฮะ
อา ได้เลยครับ
โอเคเนาะลองเลยนะครับถ้างั้น
<laughs> โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงอีกห้องหนึ่งแล้วนะครับห้องนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนอะไรครับ
ครับ ครับห้องนี้จะเป็นห้องที่เราใช้ในการ สกัดสารสำคัญนะครับออกมาจากพืชนะครับเพื่อที่จะนำมาใช้ในโครงการส่วนพระองค์นะครับตรงนี้ก็กำลังทำการสกัดตัวน้ำมันหอมระเหยจากกลีบกุหลาบครับผมครับ
ครับ อ๋อ
หลังจากที่มีกระบวนการผลิตหรือว่า กระบวนการวิจัยและพัฒนาแล้วนะครับเราจำเป็นที่จะต้องมีกระบวนการควบคุมคุณภาพนะครับรวมถึงตรวจสอบคุณภาพ
ครับอ๋อ
วันนี้นี่มีการวิเคราะห์ ส่วนประกอบแอลกอฮอล์นะครับ
อืม
ว่าในแอลกอฮอล์เจลที่เราผลิตเพื่อใช้ในการฆ่าเชื้ออย่างพวกเชื้อโควิดเนี่ยนะครับ
อืม
มีปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นไปตามข้อกำหนดไหมนะครับอันนี้ก็ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างนะครับไม่ใช่เฉพาะแอลกอฮอล์เจลนะครับก็เราก็นำมาใช้วิเคราะห์ทั้งหมดนะครับ
อา โอเคครับเดี๋ยวจากส่วนนี้ผอ.จะพาผมไปดูส่วนไหนต่อครับ
ครับเดี๋ยวจากส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูที่ สถานที่ผลิตจริงๆเลยนะครับ
อยากเห็นแล้วครับ
ไปกันครับ
ตอนนี้ผอ.ก็พาผมมาอยู่ในพื้นที่ผลิตแล้วนะครับเราก็เปลี่ยนชุดซึ่ง
ครับ
ชุดนี้จะมีความมิดชิด
ใช่ครับ
รัดกุมมากกว่าเมื่อสักครู่เยอะเลยนะครับ
ถูกต้องครับก็ในกระบวนการผลิตนะครับเราต้องป้องกันไม่ให้สิ่งปนเปื้อนจากร่างกายของเราเนี่ยตกปนลงไปในผลิตภัณฑ์นะครับครับ
ครับกำลังผลิตอะไรอยู่ครับเนี่ย
ตอนนี้ที่เห็นเนี่ยจะเป็นการ ผลิตแอลกอฮอล์เจลนะครับที่ใช้ในการฆ่าเชื้อผลิตแอลกอฮอล์ขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือประชาชนในช่วงที่ แอลกอฮอล์เจลขาดแคลนนะครับ
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้าห้องผสมน้ำหอมแล้วก็บรรจุน้ำหอมแล้วนะครับผอ.ครับ
ครับผมใช่ครับ
ด้านในนี่มีขั้นตอนการทำอะไรบ้างครับเนี่ย
ครับผมกระบวนการที่เห็นนี้จะเป็นการบรรจุน้ำหอมนะครับ
อืม
ในการบรรจุเนี่ยน้ำหอมเป็นของที่ราคาสูงดังนั้นเนี่ยเราต้องชั่งตวงวัดให้แม่นยำนะครับไม่ขาดไม่เกินนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ จะเห็นว่ามีกระบวนการตรวจสอบว่าที่เขาส่องด้วยไฟนะครับแล้วก็ใส่แว่นส่องใส่แว่นตาขยายส่องครับผม
อา เห็นมีไฟ ขึ้นมาจากด้านล่างอย่างนี้นะครับ
อันนั้นก็คือส่องดูว่า มีสิ่งปนเปื้อนตกลงไประหว่างกระบวนการที่เราบรรจุไหมนะครับเพื่อ
อ๋อ
ให้มั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์เราจะมีคุณภาพทั้งหมดแล้วก็ตลอดกระบวนการนะครับหลังจากที่ทดสอบเรื่องน้ำหนักเรื่องปริมาตรการบรรจุรวมไปถึงส่องดูแล้วว่าไม่มีอะไรปนเปื้อนแน่นอนเนี่ยเราก็จะทำกระบวนการ
อืม
ปิดนะครับปิดอัดฝานะครับอัดให้แน่นเพื่อป้องกันไม่ให้รั่วไหลรวมไปถึงว่าไม่ให้อากาศเนี่ยเข้าไปปนเปื้อนซึ่งจะทำให้ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยมันอายุสั้นลงหรืออาจจะทำให้กลิ่นมันเปลี่ยนหลังจากเสร็จนี้แล้วเนี่ยก็จะส่งออกไปเพื่อบรรจุหีบห่ออีกทีหนึ่งครับผม
อืม อา ครับผมผอ.ก็จะพาผมไปดูการผลิตยูเรียครีมใช่ไหมครับ
ใช่ครับยูเรครีมตัวนี้เราผลิตเพื่อนำไปใช้ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับก็ตอนนี้ก็มีกระบวนการผลิตอยู่พอดีนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันได้
ครับ อา โอเคครับ วันนี้ก็ได้เห็นขั้นตอนการผลิตทั้งเจลแอลกอฮอล์แล้วก็น้ำหอมเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าได้มาตรฐานทั้งในเรื่องของความปลอดภัย คุณภาพ แล้วก็เรื่องของความสะอาดด้วยนะครับ ก็ผลิตภัณฑ์อย่างที่พามาดูในวันนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นของที่ระลึกที่จะร่วมสมทบทุนให้กับมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.มากๆเลยนะครับ ดร.วัชระ กาญจนกวินกุลครับผม ขอบคุณครับ เวลาของรายการ PCCMS MED Moment หมดลงแล้วนะครับ กลับมาพบกันได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 นะครับ หรือจะรับชมย้อนหลังก็ได้นะครับ ที่ YouTube Chulabhorn Channel ครับ วันนี้ผมและท่านผอ.ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ